สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นผักเสี้ยนที่พาไปเอามาเมื่อก่อนนะคะ เดี๋ยวพาเรามาคั้นส้มอากะงวดนี้ไปไม่ยังงามไปเลยค่ะ เพราะเยอะแก้มาแล้วค่ะ แต่พากะเก็บมาคั้นส้มค่ะ ยังพอมีให้กินอยู่ค่ะ เดี๋ยวพาละมื้อต่อไปละไปเอาอันผักกาดซ้อมพร้อมค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆแม่ดื้อเพิ่นบอกมาแล้วค่ะ แม่ดื้อและพี่ท่านอื่นๆเพิ่นบอกมาแล้วว่าแม่นค่ะว่าซั่นโอ้ยเลยได้กินนำแล้วบัดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ละพาพ่อแม่พี่น้องมาคั้นส้มผักเสี้ยนค่ะบัดนี้ อันนี้ยังไม่ล้างค่ะ เดี๋ยวพาเราไปล้างแล้วก็เอามาคั้นค่ะ โอเคมาเบิ่งโอ้ยเสียงดังซะเนาะมื้อนี้เพิ่นนั่นสามหนุ่มซอยทำงานบ้านค่ะ ตอนนี้พาก็อยู่ห้องครัวเสียงดังในเด้อค่ะเด้ออยู่กันครบคือบ่แล้วค่ะครอบครัวพาละยุ่งวุ่นวายหลายๆค่ะ ไปพาคั้นส้มกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันที่เฮาละคั้นส้มกะไม่ได้เผลอหลายค่ะที่พาเสิร์ฟกันแล้วมีข้าวนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นข้าวสวยค่ะ ของพาเป็นข้าวสวยพาไม่ได้ข้าวเหนียวเนาะค่ะ เป็นข้าวสวยแล้วก็มีเกลือค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะพาเสิร์ฟน้ำตาลพร้อมค่ะ มีเท่านี้ค่ะ แล้วเธอที่เอ่อครั้งที่แล้วผ้าผ้าคั้นโดยที่ว่าเสิร์ฟเกลืออย่างเดียวค่ะพ่อแม่พี่น้องก็โอ้ยแซ่บคือเก่าค่ะแซ่บคือเก่าแต่ว่างวดนี้พาเอ็ดคือครั้งแรกที่พาเอ็ดนี่พาเสิร์ฟเกลือเสิร์ฟข้าวแล้วก็เสิร์ฟน้ำตาลพร้อมค่ะ แต่ว่าครั้งที่ผ่านมานี่ที่พาไปกินงวดแรกที่ผ่านมานี่พาไม่ได้พาเสิร์ฟเกลืออย่างเดียวค่ะแซ่บคือกันค่ะแซ่บคือเก่าเป็นคือกันค่ะ เป็นคือเก่าอีกคักหลายๆกับพ่อแม่พี่น้องคันเพิ่นอยู่ต่างประเทศนี่อยู่แถวยุโรปนี่ แถวอื่นพาไม่จักเนาะค่ะ แต่ว่าแถวยุโรปนี่หลายคักขนาดค่ะ ไปเก็บมาคั้นส้มเด้อค่ะ แต่มองพาอยู่กับพอมีได้กินค่ะ ไม่ได้หลงไม่ได้หลาย แต่พอมีได้กิน โอเคเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผักเส้นฝรั่งค่ะ ข้าวค่ะ ของพ่อเราเป็นข้าวสวยค่ะข้าวสวยเศร้าน้ำแล้วค่ะ เกลือค่ะ เกลือนี่ละเซอร์หลายแน่ค่ะเพราะว่าเราต้องคั้นแล้วก็ทิ่มล้างน้ำทิ่มแล้วก็เอามาคั้นล้างน้ำทิ่มค่ะ น้ำตาลค่ะถ้ามาเบิ่งกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักที่พาไปเก็บมาค่ะ โอเคมาเบิ่งกันเลยค่ะ อันผ้าละบ่ว่า ซองของผ้าเนี่ยมีแม้นสอง สอนทำอาหารค่ะ แต่ผ้า เป็นเพียงแค่ว่าผ้าเอทเบิ่งว่าผ้าอยู่ผ้ากินนั่นเลยเท่านั้นค่ะ ซองของผ้าเนี่ยมีแม้นเป็นซองทางการค่ะซองซัมมปีค่ะผ้าละบ่ <laughs> คือว่าผ้าเอทเบิ่งจะซื้อว่าผ้าอยู่กินนั่นเลยผ้าเอ็ดนั่นเลยนะคะ อันซองของผ้ามีแม้นสอง สอนเอ็ดอาหารค่ะ อาหารของผ้ากะ ตามใจสั่นนะคะ เป็นนั่นนั้นค่ะเนาะ ก็เรามาเอาอัน ต้นฉบับกับผ้ามีได้เด้อค่ะเด้อ โอเค มาเบิ่งกันต่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสียงดังเลยเด้อค่ะเด้ออยู่กันครบค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ งวดนี้กะคือเว้ากับผักกะไม่เยอะ ไม่เยอะงามไปเลยค่ะ แต่ก็พอกินได้ค่ะ ทยอยคั้นเอาค่ะ มีมีคั้นเธอเดียวค่ะ เพราะว่าคั้นเธอเดียวมันละ จริงๆแล้วผ้าต้องนั่งเอ็ดค่ะ คั้นแบบนี้ผ้าเราไม่ค่อยถนัดไปเลยค่ะ คั้นคั้นค่ะ เสื้อเกลือเสื้อหลายๆแล้วเด้อค่ะเด้อไม่ต้องย่านค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไปล้างทิ่มค่ะนี่ เวลาคั้นก็ละเซอร์น้ำแน่ค่ะ โอเค ไม่ต้องย่านเข้มด้วยค่ะ เสื้อโลดค่ะคือเสื้อโลดเสื้อหลายๆโลดเดี๋ยวเราก็ต้องล้างทิ่มค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสื้อโลดค่ะ เสื้อคั้นแล้วก็ล้างน้ำทิ่มค่ะมันจะไม่เผ็ดค่ะ เพื่อเราไม่กินเผ็ดค่ะ แล้วผักอันนี้เขาเอาไปเอาเอาไปอ้อมเอาไปแกงนี่ละ เอาไปโละกินนะคะแล้วขมค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็แซ่บดีขึ้นกันค่ะ พาปล่อยไว้ให้มันยอบคืนนึงค่ะ ปล่อยไว้ไม่ต้องเซอร์ตู้เย็นนะคะ ปล่อยไว้ข้างนอกเลยค่ะ มันเริ่มยอบแน่ค่ะ แล้วพาจะเอามาคั้นค่ะ เปิงไว้จะซื้อนี่แหละค่ะ ไม่ได้เพิ่ง <laughs> ไม่ต้องยานเค็มพ่อแม่พี่น้องเซอร์ไปรดค่ะ ไม่ต้องยานเค็มดีค่ะแต่แท้ค่ะ ได้มามีหลายไปเลยค่ะ แต่ก็พอดีกินนะคะ ผู้เดียวค่ะ เสียดายค่ะ ทั้งติดโควิด ทั้งจักเปลือยยาเปลือยไปจอบคู่มือไม่ได้ค่ะ พาไปอีเธอดึงหนูโอ้ยเท่าเหมือนแล้วค่ะ เป็นดอกหมดแล้วค่ะ ภาคแต่ป้าก็ไปอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปคู่มือนะคะ คั้นคั้นอันนี้แหละค่ะ ปกติผ้าก็ไม่ได้คั้นอันนี้นะคะอันนี้ผ้าคั้นเด้อเพิ่งได้ซื้อค่ะ ปกติผ้าละคั้นนั่งอยู่ในพื้นเลยค่ะ กึ่นนี่เวลาเขาคั้นนี่กึ่นแล้วออกมาคือผักกาดเลยค่ะ คือเราตอนเขาคั้นส้มผักกาดนะคะ กึ่นแบบนั้นเลยค่ะ แต่พอคั้นออกมาเนี่ยโอ้ยผักเส้นค่ะพ่อแม่พี่น้องผักเส้นค่ะแซ่บแท้ๆกินกับแจ่วกินกับโอ้ยน้ำเหกินกับแจ่ว กินกับขนมเจาะขนมจีนกับตำหอมมะฮุงอันนี้เป็นในมันค่ะ มันเท่าแล้วค่ะมันเริ่มเท่าแล้วแต่ผ้าเก็บมา ก็ไม่ต้องย่านมันดับก็ยาเลยค่ะเด้อที่ไปเก็บอัน ที่มันเป็นดอกมาแล้วค่ะ ต้นอันนี้มันหลักเกิดอยู่อันเกิดด้วยเมล็ดแล้วก็เงามันเขาพร้อมค่ะ คือคือกระเทียมป้าค่ะ เนี่ยคั้นตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องไม่ได้เพลอหลายค่ะ เพียงแต่ว่าต้องล้างน้ำหลายๆน้ำค่ะ คนมักกินผักนะคะเนาะ มันก็เลยโอ้ยคักหลายๆค่ะ มักกินผักค่ะโอเคกับประมาณนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ส้มผักเสี้ยนของผ้าค่ะงวดนี้ยักแก้เนี่ยค่ะ มีค่าคือตอนงวดแรกค่ะแต่งวดแรกผ้าไม่ได้คั้นให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ผ้าเอามาโซ่ตะซื้อค่ะงวดแรก โซ่ผักเสี้ยนให้เบิ่งตะซื้ออยู่ในคลิปอัน สวัสดีปีใหม่สงกรานต์เฮานะคะ โอเคบัดนี้เราก็ล้างมาล้างค่ะพ่อแม่พี่น้อง ล้างเปิดน้ำทิ่มเลยค่ะ เปิดน้ำให้ไหลทิ่มเลยล้าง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  เรามาคั้นอีเธอหนึ่งก็ล้างอีเธอหนึ่งเปิดน้ำทิ่มเลยค่ะเปิดน้ำมันไหลเลยค่ะ เขย่าล้างดีๆค่ะ นี่สันขั้นเอ็ดไม่ดีละเพชรค่ะพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้ค่ะ ล้างคั้นน้ำ ผ้าไม่ได้ผ้าก็ไม่ได้เป็น เพลอลงลายแล้วค่ะ หมายถึงว่าก็ไม่ได้ล้างเป็น สี่ห้าน้ำผ้าล้างแค่สองน้ำระยะค่ะแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ผ้าละคั้นอีเธอนึงค่ะพ่อแม่พี่น้อง คั้นอีเธอนึงค่ะ อันนี้เป็นน้ำที่โคกมากนะคะ โอ้อันนี้ ถืออันนี้แบบเป็นสีเป็นห้อยโอเค เลยเปื่อยไปละ เสื้อเกลืออีกค่ะ ก็คือว่าเกลือไม่ต้องยาเพราะเดี๋ยวเขาก็ล้างค่ะเสื้อหลายๆโลด จังยอกไว้ๆค่ะ เข้าเนื้อเข้าหนังจังยอกไว้ๆค่ะ ไม่ต้องย่านเค็มค่ะ ค่ะอยู่เมืองไทยพาก็มีเคยเอ็ดไปเลยเด้อค่ะพาก็ คำอยู่เมืองไทยมันสะดวกสบายหลายอย่างเนาะค่ะเนาะมีเคยเอ็ดไปเลย แล้วก็ ถ้ากินกับ พี่ๆเอาค่ะเพิ่นมาส่งข้าวส่งน้ำนะคะพาเป็นน้องผู้ลาเนาะค่ะ แล้วก็อยู่เฮือนเฮาก็มีร้านอาหารพร้อมค่ะ หมายถึงสมัยตะกี้อยู่เมืองไทยนะคะ มันก็เลย ไม่ต้องเอ็ดไปเลยนะคะ แล้วก็มีพี่สาว เอ็ดให้กินค่ะใช้เงินอย่างเดียว <laughs> อยากกินมาเหลือเอาเงินเถอะ เพิ่นไปซื้อมาเอ็ดให้กินเอ็ดทา โอเค ผ้าว่าได้แล้วค่ะ เปิ้งสีนี้ได้แล้วค่ะ ผ้าก็ ได้มาเอ็ด กับข้าวกับข้าวก็ได้มาอยู่ตอนอยู่เมืองนอกนี่แหละค่ะแต่เอ็ดเป็นคู่ย่างอยู่ค่ะ เพราะว่าสมัยตะกี้ตอนยังน้อยก็ เวลาพี่สาวเอ็ดกับข้าวกับข้าวก็ต้องไปซอยมือซอยตีนเพิ่นนะคะ มันก็เลยเรียนรู้ไปโดยอัตโนมัติค่ะ ที่แรกพี่สาวเพิ่นมาเยี่ยมตอนคลอดลูกคนแรกนะคะ เพิ่นมาเยี่ยมกะกับพี่สาวล่ะเป็นคนนั้น ติดต่อแฟนเธอนะคะ สาวเฒ่าค่ะสาวเฒ่า <laughs> พาเป็นสาวเฒ่าก็แต่งงานอายุสามสิบกว่าแล้วค่ะกะเพิ่นมาเยี่ยมก็เอ้า ทีแรกเพิ่นก็คิดอยู่ว่าเอ้ามัน เล็ดนั่นเลยเนาะแล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวนั่นเลยเนาะเพิ่นก็คิดอยู่ค่ะแต่พอมาแล้วเอ้า มันก็ทำเป็นนี่นาเพิ่นว่าโอ้ <laughs> หมายถึงเอ็ดกับข้าวเอ็ดกับปลานะคะก็เอ็ดเป็นอยู่เด้ค่ะ โอเคล้างอีเทื่อนึงค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันอันคั้นไปคุยไปเว้าไปเนาะค่ะ สัพเพเหระค่ะ มาต่อกันเลยค่ะสูตรที่พาเอ็ดและไม่ได้สูตรตายตัวเนาะค่ะและไม่ได้การบอกว่าเสื้อน้ำตาลเท่านั้นเสื้อ เกลือเท่านี้ค่ะ สำหรับผ้าเวลาผ้าเอ็ดอาหารคือกัน คือผ้าเบิ่งแล้วก็ กะกะเอาเลยค่ะคือเธอนี้เฮาละเอาโลดค่ะ เสื้อเกลือค่ะเธอนี้ละเอาเลยค่ะ เธอนี้ละมีล้างแล้วผ้าล้างสองเธอละยาค่ะ เสื้อหลายจะเข้ม เสื้อน้อยโพดก็ไม่เป็นค่ะ น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเขาคั้นคั้นแล้วล่ะพอคั้นแล้วแล้วเราเสิร์ฟน้ำนะคะ เพราะว่าเวลา ดองนะคะมันต้องมีน้ำคันไม่ได้น้ำมันละ มีคักค่ะ กะกะเอาค่ะพ่อแม่พี่น้องคันคน เฮาเอ็ดกับข้าวเฮาลงรู้จักค่ะ มือเฮาเท่าเลอเท่าเลอ หรือไม่ซั้นก็ซิมเอาไม่ต้องเข้มหลายค่ะเข้มหลาย ก็ไม่แซ่บคือเว้าแต่ก็มีเข้มเลยก็มีเป็นนะ เสื้อเข้าค่ะ เสื้อน้อยเสื้อหลายก็แล้วแต่ค่ะเพราะว่า เธอที่แล้วพาเอ็ดเบิ่งแล้วมีเสื้อเข้ากับเป็นค่ะ เธอที่แล้วเสื้อเกลืออย่างเดียวมีเสื้อน้ำตาลมีเสื้อเข้า ก็เป็นคือกันค่ะแซ่บคือกัน <laughs> แซ่บค่ะคือกันค่ะอันนี้พาเลสคือ งวดแรกที่พาเอ็ดค่ะปีที่แล้วค่ะพาเริ่มไปเก็บมาปีที่แล้วค่ะ จริงๆแล้วหลานสาวอยู่เยอรมันเพิ่นบอกมาตั้งเหิงแล้วค่ะ ว่าอาเอ้ยแซ่บแต่แท้ได้ไปเก็บมาได้แต่ว่า คือว่า ยังไม่เคยเห็นของจริงนะคะเคยเห็นแต่อยู่ในอัน YouTube ไปส่องเบิ่งพี่น้องเพิ่นเอ็ดแต่กะมีแน่เจอมันแม่นบ่นะ ก็เลยเอาไปถามพ่อแม่พี่น้องอยู่ใน YouTube แล้วเพิ่นว่าแม่นแม่นว่าซั่นก็โอ้ยก็เลยไปเก็บค่ะปีที่แล้วเก็บแบบ มโหฬารค่ะ จริงๆแล้วหลานสาวเป็นคนบ่ถือแรกค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เอ็ดก็จนมาฮอดปีที่แล้วค่ะ ยังได้กิน คั้นซ้ำนี้ก็ได้กินแล้วค่ะเดี๋ยวพาเราเสิร์ฟน้ำค่ะเสิร์ฟน้ำให้มันท่วมค่ะ ขาดเกลือค่ะ ขาดเกลือ เสิร์ฟเกลืออีแน่ค่ะเพราะเราต้องเสิร์ฟอันอัน ต้องเสิร์ฟน้ำอีกค่ะ เสิร์ฟเกลือแน่ อุ๊บละ <laughs> เสียงดังเสิร์ฟน้ำตาลแน่ค่ะ เดี๋ยวต้องเสิร์ฟน้ำอีกค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะพาไปเบิ่งอัน พีอยู่สองหนึ่งค่ะเอ้ยซื้อได้ปะเนาะ อันภาพเว้าการที่เอ้ยซื้อเพิ่นนี่มีหน้าละพิษค่ะมีหน้าละเสียหายเพราะว่าเป็นการโปรโมทให้เพิ่นพร้อมเนาะค่ะ ถ้าละเบาะไปอันเบิ่งสองของ พี่เปียกนะคะ พี่เปียกคนบ้านๆ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพิ่นคั้นส้มผักเสี้ยนนะคะ โอ้คักดีกันค่ะ เพิ่นคั้นแบบ ไม่ต้องคั้นเลยค่ะ อ้าวเป็นเทื่อแรกที่พาเห็นค่ะว่าอ้าวดีหลายๆค่ะ ตามไปเบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อเพิ่นอันรูปโปรไฟล์เพิ่นก็เสื้อๆแดงๆนะคะ พี่เปียกคนบ้านๆค่ะ ถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะคะ คันจำผิดก็ต้องขออภัยแต่พี่เปียกนี่ไม่ผิดแน่นอนค่ะ เพิ่นอ้าเอ็ดดีขนาดค่ะ ไม่ต้องคั้นเลย เป็นค่ะ เดี๋ยวพาละเสื้อน้ำค่ะ เสื้อน้ำให้มันท่วมผัก โอเค แล้วมาทากินน้ำกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่มาคุยมาแอนมาเป็นกำลังใจกันค่ะ สู้ไปน้ำกันค่ะ อันสำหรับเพื่อนใหม่เนาะค่ะ ที่เฮามาคุยมาแอนแล้วพายังไม่ได้ไปเยี่ยมไปยามกะ ขอกรุณามาอันเยี่ยมมายามพาอีได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าอาจละตกหล่นก็ได้ค่ะ คือว่าผ้านี้เฮาเจอหลายๆค่ะ อันเพิ่นก็คือเฮาเฮาก็คือเพิ่นล่ะค่ะไม่ต่างกันดอกค่ะเฮาเจอหลายๆค่ะ เพิ่นก็ต้องการเพิ่นเฮาก็ต้องการเพิ่นคือกันค่ะเนาะ จับมือกันไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบางที่มันก็อาจละตกหล่นแน่ค่ะ อันนี้เว้าเฟอร์ไว้ค่ะเว้าเฟอร์ไว้ แต่พยาผ้าก็พยายามเซ็กอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มาคุยมาแอน มาเบิ่งการคั้นส้มผักนำกันค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ และสั้นได้เด้อค่ะเด้ออันนี้ใช้มือจับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วผ้าก็เสื้อทับเปอร์แวร์ไว้ค่ะ แล้วก็เทน้ำเสื้อ ก็เฮือน้ำมันท่วมๆอุจุประมาณนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮือน้ำท่วมๆอุจุประมาณนี้ค่ะ ก็ซื้อทัพเปอร์แวร์ไว้กะปรุงไว้อยู่ในอุณหภูมิห้องปกติค่ะ แล้วก็กินได้แล้วค่ะแซ่บๆอีกประมาณสองมื้อค่ะ